สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะคุยกันเรื่องพาจิตออกทำงาน เมื่อเราภาวนามาระยะหนึ่ง แล้วจิตเป็นสมาธิ จิตอิ่มอารมณ์ ไม่มีความคิดหรือมีหรือความปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆมารบกวน จิตเป็นสมาธิ คำว่าจิตเป็นสมาธิก็คือจิตตั้งมั่นอยู่ตรงฐานที่ตั้ง และไม่แส่สายออกไปนอกกาย เมื่อถึงตรงจุดนี้แล้วจิตมีกำลังมากขึ้น ให้เราพาจิตออกทำงานด้วยการนึกถึงกรรมฐานห้า ก็คือผมขนเล็บฟันหนัง ให้เราเริ่มพิจารณาผมก่อนนะคะ เอาความคิด ที่เป็นเจตนาคิดนะคะ ความคิดตรงนี้เขาเรียกเขาไม่เรียกว่าเป็นสัญญา เพราะว่าเราเจตนาคิด เราคิดคำนึงนี่แหละ เราคิดปรุงขึ้นมานี่แหละว่าผมเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไร มันมีความเหยียดตรง มันเกิดจากอะไร ถ้าผมเนี่ยมันสวยงามตรงไหน ถ้ามันสวยงาม ทำไมต้องไปทำสีนะ ผมเนี่ยมันเป็นตัวเราไหม ถ้ามันเป็นตัวเราเนี่ย เวลามันเปลี่ยนสีเป็นผมงอกเนี่ย มันบอกเราไหม มันหลุดร่วงเนี่ย มันบอกเราไหม มันยาวออกมาเนี่ย มันบอกเราไหมนะ ทำไมน้อยถึงบอกว่าให้ใช้ความคิดความปรุง ให้พิจารณาในเรื่องของเส้นผม ก็เป็นเพราะว่าคนที่ทำสมาธิ ที่ผ่านมาระยะหนึ่ง แต่ยังไม่มีดวงตาทิพย์ ยังมีกระแสจิตอ่อน ก็จะยังไม่สามารถกำหนดภาพเป็นนิมิตขึ้นมาได้ เราก็ต้องใช้วิธีการเอาความคิดที่กำลังมีสมาธิอยู่ เข้าไปพิจารณาเส้นผม เข้าไปพิจารณากรรมฐานห้า ตามที่พระพุทธองค์ท่านบัญญัติให้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่นะคะ อ่าอย่างแรกนี้เราก็มาพิจารณาเส้นผมอย่างที่น้อยพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้เราก็มาพิจารณาขนนะคะ ขนของคนเราเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับขนของสัตว์ทั่วๆไปนะ ไม่ว่าจะเป็นขน ขนตามผิวหนัง ขนคิ้วนะคะ ขนในจมูก ขนในช่องหู ขนในที่ลับ ขนจักแร้อะไรพวกนี้นะคะ ในสิ่งที่เป็นเส้นขนเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ดักฝุ่นหมักหมมนะคะ ลองไม่อาบน้ำสักหนึ่งวันสิคะ มันก็จะเหม็นถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย แล้วเราไปหลงขนเนี่ย ตรงไหนเราเราเราเอ่อคิดว่ามันจะไม่เน่าเปื่อยมันจะไม่หลุดออกเวลาที่คนตายเวลาเคยเห็นไหมคะเวลาที่มีอุบัติเหตุรถชนแล้วก็มีคนตายเนี่ยมีน้ำเหลืองน้ำเลือดออกมามีน้ำหนองออกมาเนี่ยนะคะถ้าเราเห็นสภาพนั้นด้วยเนี่ยเราก็จะไม่หลงเลยนะคะอันนี้คือในส่วนของขนต่อไปเล็บนะคะเราก็มาพิจารณาเล็บนะว่าเล็บของเรากับเล็บเท้าเล็บแมวเล็บหมาเล็บสัตว์เนี่ยมันเหมือนกันเวลามันงอกมันก็มันงอกเองโดยที่มันไม่ได้บอกเราเพราะฉะนั้นเล็บมันเป็นตัวเราไหมทำไมเราเข้าไปยึดทำไมเราไปหลงยึดเล็บว่ามันสวยมันงามถ้ามันสวยมันงามนี่เราจะไปตกไปแต่งไปทาสีไปทำเล็บเจลไปทำเล็บปลอมกันทำไมนะคะอันนี้เราก็พิจารณาด้วยการใช้ปัญญาเราพิจารณาไปอย่างนี้นะต่อไปก็จะเป็นฟันนะทีนี้เราก็มาดูว่าฟันเนี่ยนะมันสวยตรงไหนลองไม่แปรงฟันตื่นเช้ามาไม่แปรงฟันเนี่ยมันมีขี้ฟันไหมมันก็มีขี้ฟันถูกไหมคะมีขี้ฟันแล้วมีกลิ่นไหมกลิ่นมีกลิ่นเหม็นไหมเหม็นถ้าเราไม่แปรงฟันเนี่ยเหม็นไหมเราก็มาพิจารณาดูว่าทุกวันทุกเช้าเราจะต้องตื่นขึ้นมาแปรงฟันอาบน้ำแปรงฟันตอนเช้าตอนเย็นก็แปรงฟันเผลอๆบางคนก็แปรงฟันตอนเที่ยงด้วยนะคะบางคนเนี่ยไม่สะใจก็ต้องไปหายาสีฟันดีๆแปรงสีฟันดีๆมา ดูแลช่องปากให้สะอาดให้สวยบางคนฟันไม่เรียงเป็นเรียงไม่เป็นระเบียบนะบางคนฟันเกฟันซ้อนอย่างเงี้ยก็ต้องไปหาหมอฟันไปหาเงินมาจัดฟัน เราก็พยายามมองดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไปหลงมันตรงไหนเราต้องหาเงินแทนที่จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาไว้ซื้อข้าวกินมาไว้ซื้อหยูกยาเวลาไม่สบายเราก็เอาไปทำตกแต่งให้ฟันมันสวยงาม มันก็เป็นภาระถูกไหมฮะเราก็ต้องดูว่า วันหนึ่งเนี่ยฟันมันหลุดไปเนี่ยมันบอกเราไหม ฟันมันผุเนี่ยมันบอกเราไหมเพราะนั้นมันก็ไม่ใช่ตัวเราแท้ที่จริงฟันก็คืออะไรคะฟันก็คือกระดูกชิ้นหนึ่งที่เอามาบดขยี้อาหาร ย่อยอาหารเพื่อให้ลงไปสู่กระเพาะอาหารเท่านั้นเองนะอันนี้เราก็พิจารณาให้เราพิจารณาว่าเราไปหลงมันตรงไหนเราไปยึดมันตรงไหนอ่ากิเลสที่มันอยู่ในใจเราที่เราไปหลงชอบฟันชอบเอ่อฟันสวยๆชอบเราไปหลงมันตรงไหนเราเราต้องพิจารณาเราก็ต้องมาพิจารณานะต่อไปก็เป็นหนังนะหนังที่หุ้มห่อกายเนี่ยมันก็เป็นแค่หนังบางๆถ้าเราถลกหนังออกเนี่ยมันก็เป็นน้ำเลือดน้ำหนอง มันก็มีต่อมเหงื่อมันก็มีเหงื่อเวลาที่เอาเราทำงานหรือออกกำลังกายมันก็มีน้ำเหงื่อซึมออกมาตามรูขุมขนก็สกปรก จริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยก็คือตัวสกปรก เราลองดูสิคะว่าอย่างผ้าเนี่ยที่วางไว้อะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีมันมันก็สะอาดอยู่อย่างนั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอามาห่อหุ้มร่างกายเอามาสวมใส่นะแค่ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงครึ่งวันหรือหนึ่งวันอย่างเงี้ยก็ต้องถอดมาซักมันก็สกปรกก็ถือว่าเป็นเป็นความสกปรกผ้านั้นสกปรกทันที อันเนี้ยจริงๆแล้วเรามองตรงจุดนี้ก็คือร่างกายคนเราเนี่ยเป็นสิ่งสกปรกก็จะมีหนังห่อหุ้มไว้นะเวลาที่เรา ถลกหนังออกมาเนี่ยมันก็จะมีพวกน้ำเลือดน้ำหนองที่อยู่ตรงนั้นนะแท้ที่จริงมันมันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าห่อหุ้มสิ่งไม่สวยไม่งาม ในร่างกายของคนเราอวัยวะต่างๆห่อหุ้มลำไส้กระเพาะอาหารโครงกระดูกนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหนังตรงเนี้ยมันก็คือธาตุดินนะให้เราพิจารณาอย่างนี้เวลาที่เราออกพิจารณาเมื่อเรามีกำลังสมาธิที่มากขึ้นแล้วนะสมาธิเนี่ยเป็นพื้นฐานในการทำงานของจิตให้จิตได้ออกพิจารณาร่างกายให้ค้นในร่างกายนะให้ค้นในร่างกายอย่าค้นนอกร่างกายนะคะให้ให้ค้นในในกายวิภาค เมื่อเราค้นในกายเนี่ยจิตเราก็จะ เริ่มนิ่งขึ้นนะมันจะไม่ฟุ้งซ่านมันก็จะไปพิจารณาเราก็ไปพิจารณาอย่างถ้าเราพิจารณาอาทิตย์ที่น้อยพิจารณาเนาะเอาตัวอย่างขึ้นมาน้อยก็จะเข้าไปพิจารณาเมื่อน้อยพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเสร็จน้อยก็จะพิจารณาอาหารนะอาหารที่เรากินเข้าไปนะมันก็จะไปไปย่อยในในกระเพาะนะคะแล้วก็ไปย่อยใน ลงสู่ลำไส้เล็กแล้วก็ไปลำไส้ใหญ่แล้วก็ออกไปเป็นอุจจาระอย่างเงี้ยคือคือเราพิจารณาดูว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา นะคะน้อยพิจารณาในส่วนที่มันเป็น เขาเรียกรูปลักษณ์ภายนอกสันฐานภายนอกแล้วน้อยก็พิจารณาในส่วนที่อยู่ด้านในของร่างกายนะคะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเวลาที่เราพิจารณาเนี่ยให้เรามีสติอยู่ที่อนิจจังทุกขังอนัตตาเวลาที่เราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังก็ให้มันอยู่ในในในหมวดของไตรลักษณ์นะคะให้สติอยู่ที่ไตรลักษณ์ก็คือพิจารณาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสันฐานภายนอกอย่างเช่นผมขน เล็บฟันหนังเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการหลุดร่วงมันมีการงอกใหม่นะคะอย่างหนังเนี่ยมันเป็นเราเราอาบน้ำเราถูมันเป็นขี้ไคลใช่ไหมคะมันก็เกิดขึ้นใหม่หนังก็เกิดขึ้นใหม่เหมือนคนที่ไปตัดเล็บใช่ไหมคะมันมีหนังอยู่ด้านข้างของเล็บเนี่ยหนังมันก็เกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลาอย่างผู้หญิงที่ที่ทำเล็บบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้นะคะมันมีการหลุดลอกออกไปมันมีการเกิดขึ้นใหม่เล็บก็เกิดใหม่ผมก็เกิดใหม่นะคะเส้นขนก็เกิดใหม่มันเหมือนขนจักแร้ที่ผู้หญิงถอนออกเนี่ยมันมันหลุดออกไปแล้วมันก็เกิดใหม่นะคะแล้วมันก็ไม่ได้บอกเราว่ามันจะเกิดใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไม่ใช่เราถูกไหมคะพอมันหลุดออกไปเนี่ยมันก็เป็นอนัตตาใช่ไหมทีนี้ถ้าเราไปยึด ไม่อยากให้มันหลุดอยากให้มันผมยาวอย่างนี้สวยอย่างนี้ไม่ให้มันเปลี่ยนสีอย่างนี้เข้าไปยึดในความไม่เที่ยงมันก็ทำให้เราทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือการพิจารณาอย่างหยาบนะพิจารณาในส่วนของความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเมื่อมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันหายไปถ้าเราไปยึดในความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงเนี่ยเราก็ทุกข์อันนี้ให้เราพิจารณาแบบนี้ค่อยๆทำไปนะคะค่อยๆทำไปเพราะว่าถ้าคนที่ไม่เคยพิจารณากายเนี่ยแรกๆก็จะก็จะแบบก็เรียกว่า ไปไปเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนมวยมวยไม่มีวัดอ่ะเออเหมือนมวยเหมือนมวยไม่มีค่ายอ่ะก็คือสเปะสปะนะคะแต่พอเราพิจารณาไปบ่อยครั้งเข้า เรื่อยๆนะคะ เราก็จะเกิดความชำนาญเราก็จะเกิดความเชี่ยวชาญเกิดขึ้นนะแล้วน้อยก็เพิ่มในส่วนที่น้อยพิจารณาก็คือน้อยพิจารณาเข้าไปในในน้ำลายนะคะ ในร่างกายเราเนี่ยมันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุดินก็คือเนื้อเรา กายเรานะกระดูกเนื้อกระดูกเนี่ยนะคะเป็นธาตุดินน้ำเนี่ยก็ได้แก่น้ำลายนะคะน้ำลายน้ำเลือดน้ำหนองน้ำย่อย น้ำดีนะคะในในร่างกายน้ำย่อย ในกระเพาะนะกรดในกระเพาะอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นเป็นธาตุน้ำธาตุลมก็คือลมที่เราหายใจเข้าไปในปอดนะคะลมที่อยู่ในลำไส้ในกระเพาะที่เกิดจากอาหารการบดย่อยอาหารแล้วมีการเขาเรียกว่า สลายนะมีมีลมออกมาแล้วดันในส่วนที่เป็นอา อาหารที่ย่อยแล้วออกมาเป็นอุจจาระนะคะมีเหมือนลมตีขึ้นลมดันลงเหมือนแล้วลมในความดันลูกตาอย่างเงี้ยก็มีนะคะ มันมันก็จะเป็น ดินน้ำลมไฟทีนี้ไฟก็คืออะไรคะไฟก็คือการเผาผลาญให้ร่างกายอบอุ่นเราเคย เราเคยสังเกตไหมคะเวลาที่ที่เรา ทำงานเนี่ยหรือว่าเราเดินแค่เราเดินไปเดินมาเนี่ยมันก็จะมีเหงื่อออกมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นในร่างกายนั่นแหละค่ะก็คือมีการเผาผลาญมันมีการเผาผลาญในร่างกายเกิดขึ้นเผาผลาญในเซลล์นะคะแล้วก็ผลิตออกมาให้เราร้อนจนมีเหงื่อออกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราพิจารณาแบบนี้ว่าร่างกายเนี่ยก็คือวัตถุของโลกร่างกายก็คือธาตุทั้งสี่ที่มารวมกัน ดินน้ำลมไฟมารวมกันเราพิจารณากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเพื่ออะไรคะเพื่อให้จิตถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย นะคะกายนี่แหละสำคัญกายนี่แหละที่ทำให้คนมีความยึดมั่นถือมั่นมีราคะตัณหามีอุปทานแล้วเป็นตัวประสานงานให้คนเนี่ย วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารดังนั้นเนี่ยศาสนาพุทธก็จะสอนให้เราพิจารณากายนะคะให้จิตนี้แยกกายนะให้จิตแยกกายให้จิตมีความรู้มีวิชาเมื่อจิตมีวิชาจิตก็จะไม่หลงนะทีนี้ก่อนที่เราจะมาพิจารณาเนี่ย เราก็จะต้องมีพื้นฐานของการทำสมาธิแล้วมีกำลังของสมาธิที่มากพอมีพลังจิตที่มากพอเราไม่จำเป็นจะต้องรอไปจนกว่า เราจะมีกระแสจิตที่เป็นดวงตาทิพย์เกิดขึ้นเราถึงไปพิจารณาร่างกายไม่ใช่นะคะเราจะต้องบริกรรมภาวนามาจนกระทั่งจิตนี้อิ่มอารมณ์จิตอิ่มอารมณ์เป็นสมาธิหมายความว่ามันไม่มีสัญญาสังขารวิญญาณมารบกวนนะจิตว่างจากอารมณ์พอใจว่างจากอารมณ์ไม่พอใจจิตว่างจากอารมณ์ต่างๆที่มาก่อกวนอันนั้นเขาเรียกว่าจิตมีสมาธิแล้วกำลังมีพลังของจิต ที่พอจะสามารถพิจารณาร่างกายได้เราก็นำจิตนี้ออกไปพิจารณากาย โดยการอาศัยการตั้งต้นจากกรรมฐานห้าก็คือผมขนเล็บฟันหนังนะคะ วิธีการเราก็จำว่าให้เราอยู่ในวงของไตรลักษณ์ก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตาเวลาที่เราพิจารณาผมเนี่ยให้เราดูสันฐานสันฐานก็คือลักษณะของผมสิ่งที่เกิดผมเกิดจากอะไรน้ำเลือดน้ำหนองก็คือเกิดจากในรูขุมขนของเรานี่แหละนะคะแล้วผมเนี่ย เวลามันงอกมันมันงอกเองเวลามันร่วงมันร่วงเองเวลามันขาวมันขาวเองมันบอกเราไหมมันไม่บอกเรา มันเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยงถ้าเราไปยึดมันเราก็ทุกข์ถูกไหมมันหลุดไปมันก็เป็นอนัตตาอันนี้คือลักษณะแบบนี้นะคะ ไล่จากผมขนเล็บฟันหนังก็ พิจารณากลับไปกลับมาเมื่อเราพิจารณาแบบนี้ไปสักสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งของใครนี่ไม่เท่ากันนะเมื่อเราพิจารณาไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจิตเราเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าเราใช้พลังไปแล้วเราก็ต้องกลับมา วางจากการพิจารณากลับเข้ามาสู่การทำสมาธิสร้างพลังจิต ใหม่นะคะเพราะว่าเราใช้พลังจิตในการพิจารณากายแล้วเราก็กลับมาที่ สถานที่ตั้งในการทำสมาธิแล้วเราก็ทำสมาธิเราอย่าไปเสียดายในช่วงของการพิจารณานะคะเราก็มาทำสมาธิต่อเพื่อให้จิตมีกำลังต่อไปอีกนะคะทีนี้ถ้าในระหว่างที่เราพิจารณาอยู่นะมันมีสัญญาเข้ามารบกวนมันมีความปรุงแต่งเข้ามารบกวนให้เรากลับมา ในฐานที่ตั้งแล้วมาบริกรรมนะมาภาวนาใหม่ เพราะตรงนั้นถือว่ากำลังสมาธิไม่มากพอเราต้องกลับมาฐานที่ตั้งเพราะว่าถ้าเราไป พิจารณาต่อในขณะที่มันมีสัญญามีความคิดมีความปรุงแต่งมารบกวนสมาธิอยู่เนี่ย มันจะกลายเป็นมิจฉาสมาธิมันจะกลายเป็น สมุทัยมันจะหลงแล้วมันก็จะไหลออกไปนะคะมันก็จะหลุดออกไปเลยมันก็จะหลงไปเลยถ้าเรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยแล้วมันมีความคิด เข้ามาก่อกวนความคิดที่เป็นสัญญานะที่มันฟุ้งผุดขึ้นมาเนี่ยหรือมันมีความปรุงแต่งผุดขึ้นมาก่อกวนให้เรารีบกลับมาอยู่ในฐานที่ตั้งแล้วภาวนาใหม่นะคะเพื่อให้จิตเนี่ยมีกำลังสมาธิมากขึ้นก่อน เพราะว่าถึงตรงนั้นเนี่ยแสดงว่าจิตเรากำลังสมาธิยังไม่มากพอเราต้องกลับมาอยู่ในฐานที่ตั้งนะตรงนี้ต้องต้องระวังเพราะว่ามันจะเป็นสมุทัยและมันจะมันจะเป็นการหลงแล้วมันมันก็จะหลุดออกไปจากสมาธิเลยนะคะอันนี้ก็สำหรับคนที่ มีสมาธิตั้งมั่นได้ใหม่ๆนะคะน้อยพยายามที่จะค่อยๆไปนะคะค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นตรงนี้เนี่ยให้เอาแบบนี้ก่อนนะคะถ้าหากว่ากำลังสมาธิเราไม่มากพอเราต้องมาเราต้องมาทำสมาธิให้มากขึ้นให้มีกำลังมากขึ้นอย่าด่วนอย่าใจร้อนในการพิจารณานะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็อย่าไปคาดหมายอย่าไปหมายมั่นนะคะให้รักษาใจ เ, เวลาที่เราพิจารณา เวลาที่เราพิจารณากายเนี่ยให้เราดูใจ ว่าใจเราเนี่ย ไม่มีความเร่าร้อนไม่มีความคาดหวังไม่มีความอยากที่จะเข้าไปพิจารณานะคะให้มันเป็นให้เป็นเหมือนกับ เวลาที่เรา จะดูอะไรสักอย่างให้เราดูแล้วก็ เห็นเป็นตามสภาพแล้วในสมาธิเนี่ยมันจะเกิดปัญญานะมันจะเกิดปัญญาเกิดขึ้นว่าอ๋อ อันนี้มันเกิดขึ้นเอง มันหลุดลอกเองมันเปลี่ยนแปลงเองโดยที่เราไม่ได้เข้าไปทำการเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้ไปทำอะไรของมันมันเกิดขึ้นเองนะคะมันก็จะเป็นอนิจจังอนัตตานะคะแล้วเราไม่เข้าไปยึดนะเราก็ต้องดูจิตเราด้วยว่าจิตเราไม่เข้าไปอยากไม่เข้าไปยึดนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดหน่อย สำหรับผู้ที่มีกำลังสมาธิมากเนี่ยก็จะปัญญาก็จะเกิดตรงนี้แหละพอเราปฏิบัติแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วนนะคะจิตก็จะเริ่มเรียนรู้จิตก็จะเริ่มมีความรู้จิตก็จะมีวิชาเมื่อจิตมีวิชาปัญญาก็เกิด มันก็จะคลายนะมันก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะให้เรา สังเกตตรงนี้นะมันจะเป็นสิ่งที่ ละเอียดมันต้องใช้สมาธิมากพอสมควรแล้วก็ ต้องทำหลายๆครั้งมันมันจะเห็นเองแหละนะมันจะมันจะรู้เองเราก็ค่อยๆทำความเข้าใจ ในสภาวะที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เราพิจารณากายนะอันนี้ก็ มาฝากสำหรับผู้ที่มีสมาธิที่มากขึ้นแล้วมีกำลังสมาธิดีนะแต่ว่ายังเข้าฌานสี่ไม่ได้นะยังเข้าอุปจารสมาธิไม่ได้ตรงนี้ก็อย่าไปกังวลนะเราเรา บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปนึกถึงตรงนั้นนะคะเราเอาแค่ว่าจิตเราเป็นสมาธิหรือยังพอจิตเป็นสมาธิเนี่ยคือจิตว่างจากอารมณ์พอใจว่างจากอารมณ์ไม่พอใจว่างจากสัญญาว่างจากความนึกคิดปรุงแต่งว่างจากอารมณ์ต่างๆอันนี้เขาเรียกว่าจิตเป็นสมาธิ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าจิตเรามีกำลังมากขึ้นหรือเปล่าเราก็ไปพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังอย่างที่น้อยกล่าวมาตอนข้างต้นนะคะในขณะที่เราพิจารณาอยู่นั้นถ้ามันมีความนึกคิดปรุงแต่งขึ้นมาอารมณ์ขึ้นมาให้เรากลับมาอยู่ในฐานที่ตั้ง เท่านั้นเองนะเราไม่ต้องไปเสียดาย ว่าอุ้ยเสียดายจังเลยกำลังพิจารณาผมอยู่กำลังพิจารณาหนังอยู่ไม่น่าจะมีความคิดตรงนี้ขึ้นมาเลยอันนั้นเราไม่รักษาใจแล้วนะคะอันนั้นก็คือเราหลงแล้วมันเป็นสมุทัยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมัน ถ้าเรามีความตั้งใจมีมีอิทธิบาทสี่นะคะมีความรักในการที่จะเข้าถึงธรรมของพระพุทธองค์มีความมุ่งมั่นมีความวิริยะนะคะมีความอดทนในการปฏิบัติเนี่ย เราจะพบความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธองค์ที่ท่านมีแนวทางวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่เราดำเนินตามที่ท่านสอนเท่านั้นเองนะคะท่านก็ไม่ได้บอกให้ให้เชื่อแต่ให้พิสูจน์โดยการทำตามคำสอนที่ท่านสอนไว้นะแล้วเราก็จะพบ อย่างที่ท่านสอนไว้นะคะวันหนึ่ง มันก็จะต้องเห็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในขณะที่เราฝึกนะขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับนักปฏิบัติใหม่ที่ได้มารู้จักนภัควา ท่านใดที่มีคำถามมีข้อสงสัยในการปฏิบัตินะคะก็ให้ไปที่เพจนภัควาที่เขียนเป็นภาษาไทยแล้วก็ inbox ในช่องข้อความนะคะน้อยก็จะตอบตรงนั้นส่วนท่านใดที่อยากจะถามใต้คลิปนี้ก็ถามมาได้เลยและอีกช่องทางหนึ่งที่จะติดต่อกันก็คือมี Facebook นภัควาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าถ้าติดต่อที่เพจนภัควาที่เขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยจะสะดวกกว่านะคะน้อยจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะตอบทุกคนที่ ขอคำปรึกษาเข้ามานะคะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ